จังหวัดน่าน จัดงานวันสตรีสากล ประจำปี 2566 โครงการสตรีน่าน สืบศิลป์ รักถิ่น รักโลก เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันนี้ ที่ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมเทวราช อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานจัดงานวันสตรีสากล ประจำปี 2566 โครงการสตรีน่าน สืบศิลป์ รักถิ่น รักโลก ตามที่กระทรวงมหาดไทยมอบหมายกรมการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมการพัฒนาสตรีในชนบทให้มีขีดความสามารถในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาสตรีโดยสนับสนุนให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกระดับ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ภาค และระดับประเทศ อีกทั้งสนับสนุนให้สตรีมีบทบาทสำคัญด้านต่างๆ เท่าเทียมกับบุรุษอย่างต่อเนื่องเสมอมา จึงทำให้บทบาทสตรีเป็นที่ยอมรับจากสังคมโดยทั่วไป โดยในแต่ละปีได้ส่งเสริมให้สตรีทุกจังหวัด ร่วมกันจัดกิจกรรมที่แสดงออกถึงพลังความรัก ความสามัคคี ความร่วมมือร่วมใจในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาท้องถิ่นของตน ในโอกาสวันสำคัญต่างๆ สำหรับในปี 2566 คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดน่าน ได้ร่วมกันจัดงานวันสตรีสากล ประจำปี 2566 ภายใต้โครงการสตรีน่าน สืบศิลป์ รักถิ่น รักโลก ในวันพุธที่ 8 มีนาคม 2566 โดยมีผู้นำสตรีจากทุกอำเภอรวม 15 อำเภอ เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวน 200 คน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดน่าน ประเภทเงินอุดหนุนจำนวน 150,000 บาท และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่าน จำนวนเงิน 20,000 บาท โดยมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ กิจกรรมมอบใบประกาศเกียรติคุณ แก่สตรีดีเด่นด้านการพัฒนาชุมชน ประจำปี 2566 กิจกรรมการแสดงแบบผ้าไทย ผ้าพื้นเมืองน่าน ภายใต้ สีสันพันไม้ สู่ศิลปะบนผืนผ้าที่งดงาม กิจกรรมการแสดงและจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของสมาชิกกลุ่มสตรี กิจกรรมนำเสนอเมนูอาหารพื้นถิ่นจากคลังอาหาร ตามการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารของ 15 อำเภอ บรรยายให้ความรู้เรื่องการสร้างมูลค่าจากสีสันพันไม้ โดยนางทีวริพล ประธานชมรม แม่หญิงน่าน นุ่งซิ่น บรรยายให้ความรู้เรื่องการสร้างมูลค่าจากผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยนางสาววัชรี พรหมทอง โอท็อป เทรดเดอร์ จังหวัดน่าน ในการนี้ได้รับการสนับสนุนและเอื้ออำนวยจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทั้ง 15 อำเภอค่ะ News24 ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน